เปิดสีผมใหม่แก้วจริญญาหลังแต่งงานมาแรงแซงทางโค้งอีกแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับคู่รักอย่างโทนี่รากแก่นและแก้วจริญญาที่ได้จูงมือเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความยินดีของเหล่าเพื่อนๆ ครอบครัวและเหล่าแฟนคลับ แต่นอกจากจะมีแต่เรื่องราวความยินดีแล้วนั้นก็ยังมีดราม่าเรื่องทรงผมของเจ้าสาว ที่มาในทรงล้ำนำเทรนด์หรือการทำไฮไลท์สีแสบสันบริเวณผมส่วนกรอบหน้าที่ทำเอาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์หนักถึงความเหมาะสมและความสวยงามนั่นเอง แต่เมื่อพิธีวิวาห์ผ่านไปแล้วสาวแก้วของเรานั้นก็ได้กลับมาสร้างเสียงฮือฮาในเรื่องของทรงผมอีกครั้ง เพราะจากสีผมที่เธอนั้นทำไฮไลท์บลอนด์ทองไปนั้นตอนนี้กลายเป็นสีเขียวสะท้อนแสงแทน บอกเลยว่าปังไม่น้อยกว่าสีผมแรกเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าหลังจากรูปสีผมสีใหม่นี้ของสาวแก้วได้ถูกเผยแพร่ไป จะมีชาวเน็ตรายไหนมาดราม่าใส่อีกหรือไม่ หวั่นใจแทนสาวแก้วจริงๆเลย